ในวันเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญเงินพระราชทาน มอบแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องสีงาช้าง ทำเนียบรัฐบาล โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้รับมอบเงินพระราชทาน จำนวน เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนบาท โดยจะได้นำไปสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัยต่างๆ และเหล่าทัพ ที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย และสถานที่กักตัวทั่วประเทศ ยังความซาบซึ้งแก่รัฐบาลและประชาชนชาวไทย ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้